เท่าไหร่นี่เปิดไว้
เปิดไว้8,500ครับ
85 8,500โอ
8,500 บ่เป็นหมื่นนี่บ่เป็นหมื่น
้ 8,000 กับ 500 บักปูน้อยอ่างดีดีเป็นตะกินหญ้าดีรอๆเขาเพิ่นพี่น้องเนาะ
ครับผม ขายแม่นไปแล้วเลย
แม่มันขายไปแล้วแยกไว้เหลืออยู่ 8,000 กับ 500พี่น้องเนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่
08
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมเดินพี่น้องเนาะเดินตัวพี่น้องมีแต่เดินอ่ะ ควายเพิ่นไปใส่เบิดแล้วพี่น้องเนาะท้ายตลาดแล้วพี่น้องเนาะมีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะควายมีประมาณนี้ผู้ใดสนใจอยากเอาควายเขาเลี้ยงช่วงนี้ฟ้าวเด้อพี่น้องเนาะควายมันอึดไปเรื่อยเด้อพี่น้องควายเข้าตลาดน้อยราคากำลังดีดเนาะพี่น้องราคาดีดแห้งเลยพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมารอบสองมารอบสองโอเคอ่ะ นี่คือบรรยากาศแล้วพี่น้องเนาะสิผ้าพระยางเท่าที่เปิดได้เนาะพี่น้องเนาะเท่าที่เปิดราคาได้มาเห็นควายงามตัวหนึ่งพี่น้องเนาะยางมาเปิดคลิปกับควายงามเพิ่นควายงามงามมาขออนุญาตเพิ่นไว้ ขออนุญาตถ่ายทำครับผม เปิดไว้จังไหนของเฮา
30,000
30,000เนาะ 35,000เนาะ35โอ้เปิด35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นควายงามควายสวยเลยพี่น้องเนาะอันนี้น่าจะสายดังสายใดหูสายเพิ่นบ่ ลูกเก้าเจริญสายเก้าเจริญแข้งขาตนโตสูงอยู่ประมาณ130บวกลบโดยประมาณผมประมาณเอาเด้อพี่น้องเด้องามเด้อพี่น้องเนาะงามงามสีดอกเหล้างามงามพี่น้องท้ายงามแข้งขาดีเบิดพี่น้องอัตลักษณ์ได้เลย สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ ใช่ก่อ ปีกับ4เดือนพี่น้องปีกับ4เดือนพี่น้องงาม เว่าง่ายๆว่าในตลาดตัวนี้ล่ะสวยพี่น้องเนาะตัวนี้แล้วดาวเด่นเลยสวยเลยพี่น้องเนาะ35,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเพิ่นเปิดไว้ให้เอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะเปิดไว้ให้เอาไปเลี้ยง 35,000เนาะลูกเนาะอ๋อเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์เธออยู่น้ำหลาน
โอ้อยู่น้ำหลาน
แขกหนวดกินหมากฝรั่งนี่ดี
โอ้ เออเสียเตอร์ เติ้งหรือเตอร์ก่อน
ปีเตอร์
ปีเตอร์ปีเตอร์โอ้ปีเตอร์แม่ลูกเท่าไหร่ครับนั่น
แม่ลูก30,000
30,000เนาะแม่ลูก30,000พี่น้องเนาะแม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้อง30,000เพิ่นจังไดแม่ลูกลูกแม่สายเลี้ยงพี่น้องแม่สูงแม่ใหญ่ได้พี่น้องเป็นแม่ใหญ่แม่อ่างดี30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวสิไปหาปีเตอร์เพิ่นย่างไปใส่บ่ปีเตอร์ เพิ่นเปิดไว้30,000แต่ว่าเพิ่นก็สิลดกว่านั้นอยู่ดอกเนาะลดได้เพิ่นว่าเอาแม่เอาไปเลี้ยงแม่ ควายสายเลี้ยงเด้ควายแม่ใหญ่เพิ่นว่าเปิดไว้30,000ให้ต่อรองซื่อๆได้พี่น้องลางคนเห็นเนี่ยเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นกำลังเบิ่ง30,000ควายโค้งจังหน่อยตัวนี้โค้งจังหน่อยแต่ว่าเอาไปเติมเต็มเอาพี่น้องเนาะ อ่ะนี่แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ เหลือเท่านี้ป่ะครับ โอ้เดี๋ยวสิไปหาปีเพิ่นไปสายงัวบ่ปีเตอร์ โอ้ไปส่งงัวอยู่โอเคจื้อเพิ่นได้อยู่จื้อเพิ่นได้อยู่ปีเตอร์เดี๋ยวจะสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้35 32ตัวแต่ว่านี่ รับประกันความสวย มีคนยืนยันหลายโดยเฉพาะห้อย โอเคคนมาถามหลายโผดว่าสันเป็นสายเลี่ยงอ่ะ มันหมานเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมโอเคเอ้าบ่ทันไปใส่บ่เหย้า บ่เหย้าไปใส่บ่ได้ว่าสัน โอ้ยแต่ว่าหมานแล้ววันเถอะหมานหลายแล้วเด้นี่เพิ่นมา โอ้ปนใสๆว่าสันเพิ่นว่า โอ้เห็นขี้เกียจอยู่ทั้งราคาโอ้ยจะเป็นคากเปรียบเทียบปนใส <laughs> ควายงามผู้ใดเนาะนี่ตัวนี้ควายงามของเพิ่นเนาะควายงามเพิ่น แต่ว่าพ่อย่าว่าขายบ่ตัวนี้ <laughs> ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะควายงามควายจอยก็มีพี่น้องเนาะมีควายจอยควายงามเพิ่นมาเบิ่งตัวนี้เพิ่นเสียอนุญาตบ่เนาะพี่น้องเนาะควายงามเพิ่นเปิดไว้จังไดครับตัวนี้ 40,000เนาะเป็นควายงามพี่น้อง 40,000 เพิ่นเปิดไว้ 40,000 บาทเป็นควายใหญ่ควายงามสูงอยู่ประมาณ130 137ได้พี่น้องเนาะโดยประมาณยาวอาลาดเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ แม่แยกลูกมาพี่น้องเนาะเป็นแม่แยกลูกมา 40,000 เพิ่นเปิดไว้นี่คือราคาควายมื้อนี้ได้พี่น้องเนาะ 40,000 งามๆจังสิเวียดบ่ทันมาให้บ่
ให้โยให้มันก็
ให้รูปทึนให้เฮารูปทึนเนาะให้รูปทึนเพิ่นว่าเวียดมักได้แนวนี่พี่น้องเวียดจะมักแต่ว่าราคาควายช่วงนี้มันดีดเด้พี่น้องดีดขึ้นแล้ว อ่ะผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรแต่ว่าควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ 40,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับผม 40,000 บาทราคาควายอันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ ของในห้อยบ่ครับนี่ โอ้บ่แม่นเป็นแม่ลูกลูกผู้ลูกน้อยควาย เพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะบ่ฮู้ของผู้ใดเดี๋ยวสิไปถามหาของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะราคาควายมื้อนี้ดีดขึ้นเด้พี่น้องเนาะดีดขึ้นจริง ราคาควาย เพิ่นว่าตอนเรา ห้องในห้อยมีอยู่บ่ครับ
ครับผม
มีอยู่บ่ เดี๋ยวนี้บ่ตัวใดเท่าใดนี่เปิดไว้
เปิดไว้8,500ครับ
85 8,500โอ
8,500 โบเป็นหมื่นนี่โบเป็นหมื่น
้ 8,000กับ500 บักปูน้อยอ่างดีดีเป็นตากินหญ้าดีรอๆของเพิ่นพี่น้องเนาะ
ครับผม ขายแม่นไปแล้วเลย
แม่มันขายไปแล้วแยกไว้เหลืออยู่ 8,000 กับ 500พี่น้องเนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่
080
080
16
16
44
44
904ครับ
904ผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดไปเลี้ยงสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างกำไรตัวนี้ตอบโจทย์ได้
ครับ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 
8,000 กับ 500 บ่พอหมื่นเด้อพี่น้องควายหน่อยตัวนี้พี่น้องเนาะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
อย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศอันนี้ของผู้ใดขึ้นนี่ฮะ
วงหูกันครับ
บ่ฮู้เนาะเพิ่นผูกไว้แม่ลูกจอยๆอ่ะ เวียดมาตอมเพิ่นละพี่น้องทางพี่ อันนี้ป้าสายพี่น้องเหลือบ่หลายเด้อพี่น้องเนาะควายวันนี้เหลือไม่เยอะแล้วเหลือประมาณนี้พี่น้องเนาะโอ้ยควายพี่น้องเนาะจักไปใส่แหน่เพิ่นว่าควายไปใส่แหน่เนาะพี่น้องเนาะ ควายไม่มีพี่น้องเนาะ ควายงามเพิ่นทางผุนเวียดกำลังตอมควายงามเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย นี่ 8,500 เพิ่นเปิดไว้ 8,000 กับ 500อ่ะย่างทักทายในหอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปทักทายในหอยเพิ่น เหลือบ่หลายก็ต้องพยายามเก็บให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะเจ้าจอยเพิ่นผูกไว้พี่น้องเสียดายเพิ่นผูกไว้ทางพี่ เพิ่นผูกไว้ ได้ขายเบิดแล้วบ่ครับ ขายกันเบิดแล้วบ่
ขายแล้วครับ
บ่ขายกันเบิด แม่ลูกของผู้ใดคือนี่ แม่น
ผู้ใดบุครับ
โอ้เพิ่นผูกไว้โอ้บ่ เพิ่นผูกไว้ อุ้ยรอๆนี่จักบาทนี่ ขายไปแล้วโอ้เพิ่นขายไปแล้วรอเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องเนาะ10,000เพิ่นว่าเอาไปแล้วนี่งัวงามเพิ่นงัวรอเพิ่นอุ้ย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 เกลือขี้ต้มไปแล้วเกลือขี้ต้มไปแล้วอ่ะ ไปเบิ่งสนทางพุ่นเนาะพี่น้องเหลืออยู่ทางพุ่น พ่อแจนนั่งหยัง นั่งซื่อๆนั่งซื่อๆนั่งถาเอาเงิน
บอครับนั่งแนมหาคนครับ
<laughs> เขามาแจนเหลืออยู่สวะ
ครับผม
เหลืออยู่สวะ
เดี๋ยวตัวหนึ่งครับนี่
เอาตัวใด
นั่นนี่น้ำพนิด
โอ้น้ำพอนินน่ะเนาะ
ครับผม
โอ้แม่สาวงามๆนั่น
แม่ตัวผู้ครับ
โอ้ยตัวผู้ไหมล่ะโอ้
ครับผม
ได้ตัวใหม่มาตัวนี้เท่าใดนั่นตัวนั้น
ครับผม อันตัวนั้น19,000กว่าครับผม้
โอ 19,000 กว่าตัวผู้
ครับตัวผู้
โอ้
งามดีเลยครับ
มึงหันเห็นพอนี่เพิ่นจูงตัวแม่ตัวผู้ตัวนี่ โอ้โอ้ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
19,500 โอ้ โอเคเดี๋ยวสิไปหาพอนิดเพิ่นพี่น้องเนาะพอนิดเพิ่นจูงไว้ทางพุ่นพี่น้องเนาะ เอามันมาเด้อพ่อจันเด้อ โอเคย่างมาทางพี่พี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อทางพี่น้องเนาะ ไม่เคยมาเดี๋ยวสิย่างไป มาเบิ่งทางพี่พี่น้องเนาะผมบ่เคยมาอีหลีได้พี่น้องทางพี่อ่ะย่างมาดุดมา พามาพี่น้องเนาะ พามาทางพี่พามาทางพี่เสียโย มาสัมผัส ห่างโยเพิ่นได้จักโตห่างโยมื้อนี้
เว้ย7-8 ตัว
7-8 ตัวอุ้ย โอ้หายากเนาะ
มันบ่มี
โอ้ ตีหายากควายบ่มีหายากเลย หายากอีหลีเนาะข้าวเดียวกับเบิดแล้วพี่น้องเนาะควายราคาเป็นจังได
ราคาก็ดีตามสภาพคือเขาแล้วครับ
โอ้ ขึ้นเรื่อยๆมันคือเขาว่าแต่เขาก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะผู้ขายก่อนเสียดาย
วันนี้14 บาทเด้มื้อนี้
เฮ้ย14ล่ะ
14แล้ว
อุ้ย
15 บาท
ป้าโทษเสียดายเด้เสียดายเด้
กำลังสิไปขายอยู่
ขายอยู่11.80 บาท มื้อนี้14แหละพี่น้องป้า
14แล้วขึ้นเรื่อยๆ
เสียดายเด้ <laughs> เว้าซื่อๆดอกบ่มีเขาขายดอก <laughs> แต่ว่าผู้เพิ่นขายหลายๆเนาะเสียดายเนาะราคามันขึ้นเรื่อยๆอันบาดนี้ปีหน้าเพิ่นสิขายลาๆเพิ่นสิลงได้บาดนี้เนาะปีหน้า
36,000
ตัวใดตัวนี้โอ้เพิ่นขายงัวใหญ่36
ครับนี่พอ80,000ได้หน่อย
อุ้ย36คุณอุ้ย
ความมา80,000
บ่ เอ้ยอ่ะ ได้ลูกแล้วบ่นี่ ได้ลูกแล้วเนาะโอ้ 5น้อยๆเพิ่นวันเถอะ เดี๋ยวนี้ขาย 60,000 โอ้จักหมื่นกว่า
30,000
30,000 ป้า 36,000 บักใหญ่ตัวบักใหญ่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ หาโยมันมาเด้อ พ่อท่องกับยางรอซื้อปีเตอร์มาแล้วบ่
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
เด้อหอยเตอร์คอปเตอร์คอปเปอร์ไหมคอปเปอร์ เว้าผิดเมื่อหันนี่พี่น้องแต่ว่าหาหอยปีเตอร์อยู่บ่ท่านเห็นหอยปีเตอร์บ่ทันเห็นขายเบิดแล้ว พอยอดกำลังขายควายหน่อยพอยอดกำลังขายควายหน่อย พอยอดขายควายหน่อยพี่น้อง พอยอดกำลังขายควายหน่อย ผู้หน่อย พอยอดขายควายหน่อย ผู้หน่อย <laughs> พอยอดขายควายหน่อยขายแล้วต้นพี่น้องเพิ่นขายแล้วเนาะ เพิ่นขายไปแล้วโอเคเพิ่นขายไปแล้วว่าหาพอนิดพี่น้องเนาะไปหาพอนิด มือหันนี่ควายแม่บานนี่ควายผู้พอนิด <laughs> พอนิดตัวเก่าหรือตัวใหม่นี่ เว้ยมึงหันผมคือว่าตัวแม่ <laughs> มันเป็นตัวผู้นี่พี่น้อง แม่นบ่ ตัวผู้บ่ เนี่ย ว้ายพอแจนว่าตัวผู้ว่าซานพุ่นเพิ่นนั่งเล่งอยู่ พอแจนควายแม่ โอ้ย โอ้ยกับแม่สาวผมกับเบิงคางอยู่พอแจนว่าตัวผู้ตัวประสันเฮ้ยคนละตัวบอกพอนี้ได้มาไหมเหรอเด้นี่ขึ้นว่า โอ้ยควายแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าได้ทายละทายอีกก็ได้ ตัวนี้23โอ้21ตอนตัว21ตัวเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะพอแจนละว่าควายผู้ว่าซั่นโอ้ยเพิ่นได้มาใหม่แล้วยางมาหาเพิ่นก็น่าว่าซั่นนึกว่าควายใหม่ ตัวเก่าตัวเดิม21เหมือนเดิมราคายังไม่เปลี่ยนแปลงพี่น้องเนาะ แม่สาวต่อรองได้ได้ราคานี่ต่อรองได้เป็นแม่สาวหน่อยเขาสวยๆงามๆหนาสวยเขาเอิ้นว่าหนาสวยพี่น้องอัตลักษณ์หนาได้เลยเนาะเขาสวยๆงามๆเนาะบันคาหูพี่น้องนี่เขางามๆเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวเอาเบอร์โทรพอนิดไปก่อน
082 ครับ
082 668
668 7204ครับ
7204ได้พี่น้องตัวนี้เปิดแล้วเทื่อนึงแต่ว่าเพิ่นว่าควายผูมันเลยยางมาอีกทายอีกเอาอีก21ราคาไม่เปลี่ยนแปลงโทรมาต่อรองได้ คันบ่ต่อส่งอีกก็ได้เนาะคันบ่ต่อได้พี่น้องเนาะ ส่งฟรีเลยคันบ่ต่อพี่น้องเนาะพอนิดเพิ่นเปิดจดโปรโมชั่นใหม่มันหมานพอนิดขอบคุณหลายๆครับผมผู้บ้านสวัสดีครับ ควายใหญ่เพิ่นพี่น้องใหญ่แห้ง อุ้ยมาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นพี่น้องสุดยอดควาย แยกลูกมาเนาะแยกลูกมาใหญ่อีหลีพี่น้องต้นโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดเลยสูงประมาณเกือบ140บวกลบเลยอ่างดีดีเพิ่นท้องบ่
บ่รู้ครับ
บ่รู้แต่ว่าอ่างดีเนาะเปิดไว้จังได
เปิดไว้42
42เพิ่นเปิดไว้อ่างสุดยอดเลยพี่น้องใหญ่เป็นควายยักษ์เพิ่นพี่น้องเนาะควายยักษ์ผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สุดยอดเลยแม่นี่พี่น้องเนาะพูดอ่ะใหญ่ครับพี่น้องพูดอ่ะอุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเนาะพูดอ่ะ42เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดพี่น้องพูดอ่ะ <laughs> นายห้อย อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านไว้
087
087
875
875
2166
2166ผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยจากโคกจานเพิ่นได้มาแม่บักไง42เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้เลยมันสูงพี่น้องหุ่นดีโค้งสร้างดีอ่างดีพุ่งสร้างอ่างทองคำเอาไปรุ่นเอาอีกตั้งหากเพิ่นว่าเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม สำหรับมื้อนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมองชนะจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดซิมกันสวัสดีครับ